รีวิวสมุดสติกเกอร์
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวสมุดสติกเกอร์ของแบรนด์ซอมกอมกันต่อนะคะ ซึ่งเรารีวิวไปแล้วทั้งหมด สี่ เล่มนะคะ เราเหลืออีก สอง เล่มสุดท้าย เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าน้องจะน่ารักน่าตำมากแค่ไหนนะสำหรับเล่มนี้นะคะ น้องจะเป็นคอซากุระค่ะ ซึ่งพิงได้มาหลายปีแล้ว และยังไม่กล้าใช้เลยทุกคน ในแต่ละหน้าของเขาก็จะมีตุ๊กตาหมีที่ต่างไซส์กันออกไป และเสื้อผ้าหน้าผมของเขาในแต่ละหน้าก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะทุกคน แต่ความน่ารักของเขาก็คือเขาให้ดอกไม้มาเยอะมาก เรามาต่อกันที่เล่มสุดท้ายเลยนะคะ สาเหตุที่ต้องรีวิวเล่มนี้เป็นเล่มสุดท้ายนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักที่สุดในบรรดาทุกเล่มแล้วค่ะทุกคนสำหรับคอนี้นะคะ เขาจะมาในธีมชุดฮันบกค่ะ ซึ่งชุดฮันบกของเขาในแต่ละชุดก็คือสวยมากทุกคน ดูกันจนถึงตอนนี้แล้วทุกคนชอบเล่มไหนกันมากที่สุดคะ จะมีทั้งหมด หก เล่มนะคะ ใครยังไม่ได้ดูเล่มอื่นๆ สามารถย้อนดูด้านล่างได้เลยนะสำหรับพิงพิงชอบเล่มสุดท้ายมากที่สุดเลยค่ะ ส่วนราคาของน้องจะอยู่ที่เล่มละ หนึ่งหมื่นแปดพัน วอนค่ะ ลองคูณเรทดูนะ